โอ้ต้นหอมต้นหอมผมเบิ่งนกนี่เร็วๆ เจ๊กเลยฮะ หลายอะเว้ย
เขาเปิดพัดลมดีให้
นี่อันนี้โต๊ะขายโทรศัพท์ โต๊ะขายโทรศัพท์เขาบอกมา ลงไว้
มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ อันนี้เนาะ
กองน็อตไม่เป็นไรกองน็อตเราก็ไม่เป็นไรนะเนี่ย ขาอยู่ไหนลูก ฝืดจังหน่อย เพราะว่าตอนเฮ็ดน่ะกาบ่อยากถือปานใด กาเอง เอากัน
นั่งลง
เอาออกมานอกเกิน ข้างนอกเกินไป เอาเสาเสาเสาอะไรมาได้
ติดไหมติดไหมไฟแม่ติดไหม
อ๋อ โอเค อึ๊บ ได้แล้ว เอา สวัสดีครับ
สบายดี
นี่สิมา
มื้อนี้เราสิมาทำภารกิจจับแมงจีซอน
หาแมงซอนครับ แต่ว่าก่อนที่หาแมงซอนเราสิเฮ็ดข้าวกินก่อน
ดังไฟ
เอาดังไฟ
บังเอิญเตาแตกซากเตา
เอาเตามานะเอาเตามาแต่เถียง ยกลงจากรถแตกปุ๊เลยโอ้ย
ก็เลยเปลี่ยนวิธีเป็นดังไฟเป็นแบบนี้
เลยดัง เป็นก้อนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาก้อนหินมาเฮ็ดเป็นก้อนขี้เถ้า เอาไปแทนเตา เตามุน
เออเอาไว้ข้างนี้กับข้างนั้น เออนั่นแหละมาแล้วเราก็สิสะถ่านออกมาตรงนี้
เออให้มันเป็นทางก่อน
ให้มันเป็นถ่าน เอาไว้เบื้องนี้
จะไปเมนูเขาเอ็ดเมนูอย่างสาวน้อย
ปิ้งกระดูกหมู
ปิ้งกระดูกหมู
หมักมาเรียบร้อย
ใส่กระดูกหมูน่ะ
นี่
เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
เอามาก่อนนั่นน่ะ
ฮะ
นั่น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 เอามาก่อนดูโอ้ย
เอ้าคือไม่ได้เอาแก้วมาซะนะ
เอาบ่บ่มีจอก
ไม่ได้เอาจอกมา
เอากระดูกหมูครับนี่ ก่อนเราจะจับแมงซอนนะโอ้ยแมงซอนก็
ว่าสิหยิบเอาแล้วลืม โอ้สิบ่ไหม้บ่เฮ้ย
บ่ เคี่ยวเลยเนาะ
ย่อยโอ้
ต้นหอม พอหนูยุ้ยมันก็ไปทางนี้เลยทีนี้น่ะ
ไปหาแม่บัดนี้
ไปหาแม่เลย มันจะใหม่เจียนี่ออก นี่แหละทำ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
พอได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายพอได้สด
ให้ลูกถ่ายให้เนี่ย ต้นหอมสไลเดอร์ คอยดูนะ
อะไร
เจ็บดู
กางเกงอะไรเปื้อนเนาะ
ไม่ลงสไลเดอร์ไง เปิดพัดลมให้ก่อนเบิ่งพอเปิดพัดลมให้ก่อน อ๋อดู อีหล่าต้อง วิ่งหลบแล้วควันมันตามคนนะลูกมันจะกินน้ำ
ของแท้
ของแท้
เข้ากัน
เข้ากันเลยเอามาให้แน่ ขอในโบกนึง
อ่ะเดี๋ยว บรรยากาศแบบโอ้
เอาก็ดีนะมันเย็นดี
เออ
มัน จากห้องกับห้องอยู่นี่นะจริงๆนะเจอตู้เพลงมานำ
นี่มันจับยากไหมบอก
โอ้มันจับยากไง
วันนี้กินก็เหี้ยได้เหี้ยปากน้ำมันย้อยอ่ะ
เหมือนเฮียดิ
เอา
กินเป็นเฮียพี่จุ๊บไว้นะ หวานหอม
หวานหอม เค็ม กับแก้มอย่างดีของแม่ฮะ อันนี้ออกความมันที่ไม่พูด
มันไม่อร่อยอ่ะมันเหมือนเบียร์
อืม <laughs>
มันยินเสียงบ่
เอ้าคนว่าเสียงนกฮ้องเด้ เมื่อกี้เนี่ย เอาดู
รับดีกว่าบ่อย่าไปเต้นกับเขา ยาก
เป็นบ่เป็น
อืม อืม
เอาเนี่ย
อีกคำอีกคำ
ฮะ
เอาอยู่อะ ใส่บาตรให้ถามพระ
อืม
จับโอ้ชุดดีจับยาก
เออนั่นแหละ วันนี้จะ
จอก
ว่าบ่ไล่นะนี่ไล่อยู่ไหน
จอกกี่ที่
วันนี้กินจากที่กินมุมไหน
จอกกี่ที่ฮะ ทำจอไปอยากแซ่บมาก
อ่ะ อันนี้ ตัวไปเรียก
จบเลยแซ่บ ชอบเลย
อืม
อร่อยไหมหนู
อะไรอร่อย
อร่อยไหม หนูชอบกินอะไรหนังเค็มไหม
<laughs>
ขอจำอีกคำหนึ่งก่อน
เป็นหนู
ขอจำอีกคำหนึ่งมันแซ่บปลาแดงอ่ะเค็มไม่เองอ่ะ
เฮ็ดมาเอง
เจ้าเอง
เจ้าเอง
จำมันเนี่ยจำจนบาน
อืม ในการเจียว เพชร
เดี๋ยวให้ ก้าวยังซ้อมเนาะกินข้าวแล้วจะเตรียมตัวก้าวยังซ้อม
อืม จีซะจนไหม้เลยตัวเนี้ย
ของแซ่บ ไม่แล้วจังอ่อน
เออคันบ่ไหม้พัดบ่อ่อน
เนี่ยดีๆมันผมมักแหน แนวมันกินยาก
มักเนี่ยมันแข็ง
เขาเรามักแข็งมันก็ทุบมันอ่อนอยู่
<laughs> จะย่ำบ่ได้
เขาเรามักแข็งมันทุบไม่อ่อน เพชรทุกคนเลย ผู้ภาพ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟกันแล้วครับทั้งไหน
ถ้าพี่โอมมาด้วยนี่ข้าวไม่พอเลยนะนี่นะ
ว่าบาง
<laughs> เกี่ยวประเดก
การกินเจียวปลาแดกที่แซ่บขนาดนี้ เข้าจนเบิดติ๊บ
<laughs> เออ
แซ่บแซ่บ
อ่ะ ข้าว <laughs> เออลืมลูก
เห็นเลยเหรอเห็นครับ ให้โชว์ดิ
อืม
เห็นโซ่นะ เห็นโซ่
นี่เฮ็ดตัวนี้เฮ็ดตัวนี้หนูเฮ็ดตัวนี้
เห็นเลยมันจังเย็นแล้ว
นี่
ทำไม
เดี๋ยวมึงเปิดเห็นโซ่นะ
มันเย็นแล้ว มันเย็น
ให้พี่น้องเห็นนะ
ไหม
ให้ทุกคนเลยนะ
ใครอ่ะ
แค่นั้นเลย
เอานี่
ใคร แม่ใคร น่า
แม่ใครก็ตอน ในคลิปไง ก็เหมือนที่หนูดูเห็นไง
แม่ใคร
เอาใครอ้วเอาใคร ก็ว่า นึกว่าใครใคร
กินข้าวเด้อ เห็นยังเลย ฮะ เออกินข้าวกินข้าวมาเด้อ
อ่า มองไม่เห็นหน้าแม่เลย
เมื่อเดี๋ยวพ่อเปิดไฟงาอู้ แจ้งเลย
เอ้ย
แจ้งเลยเออ น้อยเลย
พ่อ
ร้อนอร่อย
มันห่อให้มันแคบลูก
แต่มันร้อนอ่ะ
อ๋อเก้าอี้เนี่ยมันจะได้ไม่ตก
ก็อิ่มแล้ว
อยาก
แม่ก็อิ่มแล้วแม่ก็อิ่มแล้วแม่กินน้ำเค็ม
ไม่แห้งหนังเค็ม ผมจะแห้งหนังเค็มนะ
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบังหน้าแม่นบ่หรือเอาอย่างน้อบังใจ
ทำไมเอามาให้ดู
ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอายแน่เด้อ
พวกทิ้งลงนี้นะเมื่อกี้นะมุดมาแน่เลย อันตรายแน่เลย
แต่
ตัวลูกว่าจังได
ตัวลูก
จึงลอยไปกินเหล้าทุกวัน
<laughs> วันนี้ตัวไม่ได้แล้ววันนี้มาเนี่ยอุ้ยอีเกิ้ง
ไหน อะไรคือ
นายอีเกิ้งอยู่บนฟ้า
อีหมิน
อีเกิ้ง จันเจ้าขาขอข้าวขอแกง จริงๆหาศาสตร์นายเอาศาสตร์ลงมาแล้วเมื่อกี้ลืม
ขึ้นไปแล้วนะ แม่ทำไม่เป็น
แม่หนูทำอย่างนี้แหละหนูทำอย่างนี้แต่ไม่ทำอย่างนี้
แม่ทำไม่เป็น นะ
เจ้าเฮ็ดคือขี่กระดาษเจ้าเฮ็ดนะ
ก็แม่ทำไม่เป็นนะ
แม่ทำไงลูกแม่
ทำยังไง
แม่ทำไงแม่
ฮะไม่แล้วทำยังไงอะทำยังไง
แล้วหนูทำไง
มันทำยังไงอะ
หนูทำให้แม่ดูดิ
<laughs> เอาให้ดูหน่อย
คือขี่กระดาษแม่
บอกเลยเอาเห็ดบ่เปลี่ยนวะ
หนูทำไงลูก หนูทำไง
ทำอย่างนี้
ทำไงบอกสอนแม่หน่อย
ไง
เอาสอนนี่เลยลูก
ทำให้ดู
พ่อจะทำด้วย
โอ้
พ่อจะทำด้วย พ่อทำด้วยเหรอ อย่างนี้ป่ะ ยังไงอะ
เนี่ย ทำไมพ่อกับแม่เป็น
เริ่มภารกิจล่าแมงจีซ้อนครับเดี๋ยวเปิดเครื่องกันเลยครับ <laughs> สิไปเลยนะจักสิไปเส้น <laughs>
มีอุปกรณ์ครบเดี๋ยวพวกนั้นจะสิไปใส่หยังดอกละยังบ่เห็นหยังจักอันอยู่
โอ้ย อะไร เอาแล้วผมใส่แมงจีซ้อนเขาใส่ในคุแล้วว่ะ
ฮะใส่คู่บ่
อะไรคือแม่
โอ้ตายว่าได้กิน
ไม่ยี่สอนบ่ใส่นี่บ่มันจึงบินไปบ่ได้
<laughs> เดี๋ยว มันกระดุดออกหมดเลยเนาะสังว่าเถอะ
เอามันดูได้บ่
โอ้กระดุดเขาเดียวมุนเนาะ
ฮะบ่โอ้ยแม่
แล้วพ่อย่างเบิ่งพูด
บ่มีพ่อเขาย่างไปแล้ว บ่คืออยู่พุ่นน่ะ
จะไปโลคุณนะ
นี่ย่างไปให้เมื่อกี้มันบ่มีหยัง หนูมานี่ลูก ไปอ่ะ มันบ่มีเลยตับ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 อยู่
ไปเบิ่งเขียดไป อันนี้เปิดรอบแม่งให้มันมาก่อนเนี่ย เดี๋ยวก็มาเนี่ย เร่งเสียงมันก่อน
หนูมีไฟฉายสีขาว พ่อมีไฟฉายสีเหลืองแม่ไม่มีไฟฉายเลย
แม่ก็เดิน
แม่พ่อตรงนั้นด้วย
โอ้นี่เห็นเขียดน้อย
น่ากลัวมากๆ
บัดนี้ก็ หาเขียดน้อยก่อนทุกคน ทราบว่าแมงซอนมาเปิดไฟรอแมงซอน
ค่อยก็ว่าเพราะว่าค่อยเป็นแบดค่อยไปส่องตาม
พ่อจับพี่บัวสิ
สำออมเจ้าสำไรสำออมนะ เจ้าคือตาดีแท้
เขาก็ให้มันเต้นมานี้
หนูเจอตั๊กแตน
แป๊บมาเลย
หนูเจอตั๊กแตนหยกโยก
โอ้ยมันบ่เต้นกับบ่อยู่
ไหนอะ
ไป
อ๋อนี่เขียด
เอา
เสียงอะไรเต็มเลยไม่รู้แต่เสียงต้นไม้ขยับ
ก็งงอยู่ว่าแม่พายมาให้ยัง
เออพายมาอย่างอันนั้นตะกร้า ไปเลย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยนึกว่ารู้จะดอก
ขอดูหน่อย
นี่ ส่องดูสิ
อย่าเอาเข้ามาใกล้หน่อย มีคน
ไม่เขียนยังไงเนี่ย คือนี่
เออหนูส่องใส่พ่อแบบนี้แหละหนูจะได้เห็นพ่อ
พ่อจะตกหลุม
มันน้ำเนี่ยอู้เต้นวูบๆเลย มีน้ำเนี่ย หนูส่องใส่พ่อแบบนี้หนูจะได้เห็นพ่อ
หลุมเลยแม่
หนูส่องใส่พ่อมันจะได้เห็นพ่อ
ขนขาหนูขึ้นเลย
ขนขาหนู
พ่อนี่ไง
เอาไม่เอาไม่ไม่เขียดเขียด เขียดตัวใหญ่
เราแมงกี้โซมาแต่เฮงเฮาลืมเบิ่ง ผ่านมาเลย หนูต้องโยนเท้าไปตรงนู้นเอาหัวมาทางนี้ เอาเท้าไปนู่น
เหยียดไปพุ่นก็ได้นี่ไม่เลยมึงแม่ปัดบอลก่อนนอนนะ
จะนอนแล้วเหรอคะ
โอเคหลับฝันดีนะคะ
บ๊ายบายที่นอนหนู
นอนสบายเลยมีพัดลมด้วย
เป็นพัดลมเย็นสบายเลยของหนูของพ่อก็มีของพ่อก็ติ้ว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 
โอ้เย็นอยู่นะหนูตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราก็ปิดประตูลง
เดี๋ยวค่อยปิดประตูปิดอันนี้ นอนรับลมเย็นซะก่อน
รับลมเย็นเล่นไปก่อน
เดี๋ยวไม่ปิดไฟ
ปิดไฟหน่อยให้มันเย็นๆ
นอนลงเนอะ มันแมงไม้เข้ามา
โอ้มืดตึ๊บเลย
ดูที่นี่แสง
มืดตึ๊บเลย
นี่มันจะมี